เรียงหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ คุณครูที่อยู่ปลายทาง คุณครูที่อยู่ต้นทาง แล้วก็นักเรียนที่อยู่ต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะ รวมทั้งท่านผู้ชมหรือว่า ลูกศิษย์ทุกๆคนที่กำลังเรียนกับการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ วันนี้เราก็พบกันอีกในวิชาหน้าที่พลเมืองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อาทิตย์หนึ่งเราก็พบกันครั้งหนึ่งนะคะ พบกันครั้งหนึ่งในวิชานี้ เด็กๆเป็นอย่างไรบ้างคะ เล่าสู่กันฟังเป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีได้ใครไม่สบาย มีไหม อ๋อมีบ้างเล็กน้อยนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเอาละค่ะ วันนี้ห้องหนึ่งหรือห้องสามหรือห้องสองคะหนึ่งสองหรือสามห้องไหนคะ ห้องห้องไหนคะ อ่าห้องสามนะคะ เราพบกันห้องสามพร้อมที่จะเรียนยัง พร้อมแล้วน่ารักมาก กลุ่มสองกลุ่มสองพร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะคะ กลุ่มหนึ่งพร้อมยังคะ ค่ะ ลูกศิษย์คุณครูแม่มอสที่อยู่ปลายทางพร้อมยังคะ อุ้ยตอบมาดังมากเลย ได้ยินป่ะ ได้ยินไหมเด็กๆได้ยินป่ะ มากับสายลมนะคะ น่ารักมากพร้อมแล้วนะคะ หลายๆโรงเรียน เดี๋ยววันนี้เรามาเอ่อเคลื่อนไหวกันก่อนดีไหม ดีไหมคะอ่าพร้อมจะเคลื่อนไหวยังอ่าพร้อมแล้วทุกคนยืนขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเคลื่อนไหวกันในเพลงอะไรคะ ค่านิยม สิบสอง ประการนะคะ เด็กบอกเบื่อแล้วไม่เบื่อ เด็กบอกไม่เบื่อหรอกคุณแม่มอสนะคะ เด็กๆฟังเพลงร้องเพลงได้ เด็กๆท่องอักขยานได้ เด็กๆก็ต้องปฏิบัติด้วยนะคะนำไปปฏิบัติแต่คุณครูแม่มอสดีใจนะ ที่ลูกศิษย์ของครูแม่มอสทั้งต้นทางและปลายทางสามารถปฏิบัติตามค่านิยม สิบสอง ประการ รวมทั้งคุณธรรมอีก แปด ประการที่เราเคยเรียนไปแล้วใช่ป่ะ ไม่ได้ให้เรียนอย่างเดียวนะ เราให้เรียนรู้เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติถูกต้องให้เป็นนิสัยนะคะ ให้เป็นนิสัยจะได้มีติดตัวไปจน จนอะไรคะ จนโตจนแก่ถูกต้อง <laughs> จนตายไปเลยนะคะอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงการเรามาเคลื่อนไหวกันดีกว่านะคะ
ค่านิยมหลักคนไทย สิบสอง ประการ
เข้มแข็ง อ่าเราจะเป็นเด็กไทยผู้เข้มแข็ง
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งไปเล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ สิบสองใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งไปเล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส สิบไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ สิบเอ็ด ต้องเข้มแข็ง ทั้ง กายใจ สิบสองใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม
เก่งมากค่ะปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เฉพาะไม่ใช่น่ารักเฉพาะนักเรียนออกอากาศนะคะน่ารักทุกคนเลยทั้งนักเรียนต้นทางคือห้องนี้เรียนปลายทางสามทับหนึ่งปสามทับสองแล้วก็ปลายทางต่างจังหวัดนะคะทุกโรงเรียนที่กำลังเรียนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเด็กๆน่ารักมากนะคะทำไมคุณครูแม่มอสทราบพอเวลาจบชั่วโมงปั๊บคุณครูปลายทางก็ส่งไลน์มาเลยนะส่งไลน์มาส่งเฟซมานะบางบางโรงเรียนถ่ายวิดีโอมาเลยว่าเด็กทำกิจกรรมสนุกสนานมากเด็กทำใบงานสนุกสนานมากนะคะก็ต้องขอขอบใจคุณครูปลายทางนะคะที่ได้กำกับนะคะดูแลนะคะ ให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ก็ดีใจนะคะเด็กๆทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นเด็กดีที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะเพราะว่าความรู้นี้นะกิจกรรมเหล่านี้ที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับนักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลนั้นก็จะเป็นความรู้ที่จะเป็นต่อยอดนะให้เรียนนั้นได้เรียนรู้ใน วิชาความรู้ที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะอันนี้เป็นแค่เป็นพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะคะคุณคุณแม่วัดก็จะ มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนี้ให้นักเรียนนะคะเต็มใจนะคะเต็มใจมอบให้นักเรียนต้นทางปลายทางนะคะ หากว่ามีประโยชน์กับ เด็กๆทุกคนก็ พร้อมที่จะให้นะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาเรียนกันพร้อมยัง พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูสไลด์เลยนะคะไปดูสไลด์วันนี้เราพบกันในวิชา หน้าที่พลเมืองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะแล้วก็เป็นไงคะอ่าเมื่อกี้นี้เราก็เคลื่อนไหวกันไปแล้วอ่าวันนี้เรามาดูซิว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรนะคะช่วงนี้เรากำลังเรียนอยู่ในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นะแล้วก็วันนี้ก็จะเพิ่มให้ในเรื่องของการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ ใบงานเนี่ยคุณครูแมมมอสได้ส่งไปให้แล้วฝากไว้ในกลุ่มของ English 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 Club พี สาม นะคะ English Club พี สาม ของเอ่อกลุ่มของคุณครูแมมมอสเองในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูที่เป็นสมาชิก English Club พี สาม ก็สามารถที่จะโหลดใบงานวิชาหน้าที่พลเมืองในนั้นได้เลยนะคะ เอ่อขอบอกคุณครูไปทางนิดหนึ่งว่าใบงานที่ส่งไปให้นั้นคุณครูสามารถที่จะไปประยุกต์หรือว่าปรับนะคะให้มันสอดคล้องกับ บริบทหรือว่าความพร้อมของนักเรียนของ ของคุณครูเนี่ยได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนครูแมมมอสแปะเปรียบเลยหรือว่าถ้าคุณครูมี ความคิดหรือว่าทำใบงานที่มีความแปลกหรือว่ามีความ เพิ่มเติมมากกว่าคุณครูแมมมอสก็สามารถที่จะปรับแล้วก็ส่งมาให้คุณครูแมมมอสบ้างก็ได้นะคะเดี๋ยวจะได้ออกอากาศแล้วก็ทำ เผยแพร่ไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะอันนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบนะคะอ่ะพร้อมจะเรียนยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะหน้าที่พลเมืองนี้เป็นวิชาใหม่ที่มาเรียนนะคะในวิชาหน้าที่พลเมืองที่ครูมอสสอนนี้จะเน้นในเรื่องของภาคปฏิบัติซะส่วนใหญ่คุณครูไม่ต้องกังวลว่าเนื้อหาที่สอนนั้นเด็กจะจดไม่ทันหรือเด็กจะเรียนรู้ไม่ทันเพราะว่าเนื้อหานั้นเนี่ยมันจะมีสอดแทรกอยู่ในวิชาสังคมทั่วๆไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวิชาหน้าที่นี้ก็จะเป็นเน้นของการปฏิบัติให้เด็กเรียนรู้แล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำกิจกรรมนะคะจะได้มีความรู้ที่อยู่กับตัวเองนะคะเกิดเกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืนแล้วเราก็จะจำได้ไปจนโอ้โหจนแก่เลยใช่ป่ะ ใช่ป่ะอยากแก่ไหม ไม่ <laughs> อยากนะอ้าวมาดูดีกว่าเนอะมาเรียนดีกว่า วันนี้เรามาดูว่าเรามาดูว่าในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะกลุ่มสองเก่งมากเลยตั้งใจเรียนไม่ได้คุยเลยกลุ่มหนึ่งก็ไม่ได้คุยแต่เขาบอกโอ้ยวันนี้จะตั้งใจเรียนนะคะ น่ารักนะคะอ้าวพร้อมแล้วเรามาดูซินักเรียนมาดูซิการอยู่ร่วมกันนักเรียนอยู่คนเดียวได้ไหมในโลกใบนี้ ในห้องเรียนนี้อยู่คนเดียวได้ไหม ในโรงเรียนนี้อยู่คนเดียวได้ไหม ที่บ้านอยู่คนเดียวได้ไหม ทำไมล่ะฉันจะอยู่คนเดียวอ่ะไม่อยากจะคุยกับใครเลยไม่อยากจะคุยกับใครไม่อยากจะเจอหน้าใครอยากอยู่คนเดียว อยู่ได้ไหม ลองช่วยกันคิดที่อยู่ได้ไหมคะ ไม่ได้ อยู่สันโดษไปอยู่ในป่าดีเปล่า อยู่ในป่าก็อยู่คนเดียวได้ป่ะ ก็ต้องอยู่กับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช่ไหมอ่าเห็นไหมคะ นี่เรามาดูซิว่าการอยู่ร่วมกันอย่างสันติการพึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะ วันนี้เรามาดูอ่าอันนี้เป็นค่านิยมสิบสองประการ นะคะนี่เรามาดูตรงนี้ก่อนการอยู่ร่วมกัน นักเรียนทุกคนคิดตามครูมอสไปตอนนี้ ให้นึกถึงที่บ้านก่อน นะคะติ๊กตอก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 คิดที่บ้านของตนเองไม่ต้องมาคิดที่บ้านครูแมมมอสไม่ต้องไปคิดที่บ้านเพื่อน นะให้คิดบ้านของนักเรียนเองนะคะทุกคนการอยู่ร่วมกันที่บ้านของนักเรียน